ฮึ ได้เวลาแกล้งคนแล้ว แม่ครับ
อ้าวว่าไงลูก
บ้านเรามีถ่านไหมแม่
มีดิลูก นู่นอ่ะ
โอเคครับ แจ๋ว
เดี๋ยวชีต้า หนูจะเอาถ่านไปทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกแม่แค่จะเอาไปเสิร์ฟน้ำ
อ๋อ เอาไปเสิร์ฟน้ำ โอเค โอเค ไม่มีอะไรละ ไปเถอะลูก
ไปแล้วแม่ ใช้อุปกรณ์แค่นี้เองไม่น่ายากลุยเลยดีกว่า เสร็จแล้วหนึ่งอันทำต่อเลยดีกว่า เรียบร้อย อย่างนี้ต้องเทสหน่อย แจ๋ว เอาเจ๊ก่อนเลยละกัน ท่าทางจะเหนื่อยสงสัยต้องการน้ำ อืม
เหนื่อย โอ้ย
อ้าวหยุดพอดีเลย เข้าทาง
เหนื่อย
ลุย เจ๊เหนื่อยไหมน้องมีน้ำมาให้
โอ้ดีเลย เจ๊กำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย
เนี่ยน้องไม่ใช่ช่องฟิตมาเย็นเจี๊ยบรับรองหายเหนื่อยแน่นอน
โห น้อง เจ๊กำลังต้องการของที่สดชื่นอยู่พอดีเลย เจ๊ขอหนึ่งป๋อง
จัดให้
เล่นอะไรเนี่ย เจ๊ตกใจหมดเลยนึกว่าหกหมดนะเนี่ย
ไม่หักหรอกเจ๊เพราะว่าน้องอะแปะไว้แล้วแถมมันก็ไม่มีน้ำด้วยตกใจดิ
ตกใจอะดิ อ๋อ นี่ทำมาแกล้งเจ๊เหรอ
ใช่แล้วน้องไปดูพี่ยดามาน้องอะก็เลยเอามาแกล้งเจ๊
เอาซะเจ๊ตกใจหมดเลยนึกว่าเทกระจาดซะแหละ แล้วนี่ชิตาโดนยัง
ยังเจ๊คนแรกเลย
งั้นดีเลย เจ๊ขอลองเอาไปแกล้งชิต้าบ้างดิ
จัดไปเลยเจ๊อะ
น้อง เหยื่อมาละ
กินขนมมาซะด้วยเข้าทางเลยเจ๊
นั่นดิ ป่ะ ลุย ชีต้า
ไม่เจ๊มีอะไร
เจ๊เอาโค้กมาให้ พอดีเจ๊กับน้องอ่ะ เอาโค้กไปแช่ช่องฟิตมา เย็นเจี๊ยบ
รอ กำลังคอแห้งหิวน้ำอยู่พอดีเลย หนึ่งป๋อง
เจ๊จัดเลย
โอ้ย ตกใจหมดเลย นึกว่าจะโดนโค้กหกใส่ อะไรเนี่ย
ก็เก่งไงเหวอไปเลย
เมื่อกี้ยายแบบเนี้ย
ใช่
โหเป็นใครจะไม่ตกใจอ่ะถามหน่อยเล่นพุ่งมาสามกระป๋องซะขนาดนั้น นึกว่าจะได้อาบน้ำโค้กซะแล้ว แล้วฝีมือใครใครพลคิดเนี่ย
นี่ไงดิ เมื่อกี้ก็มาแกล้งเจ๊ตกใจแทบตาย เจ๊ก็เลยเอามาแกล้งชิต้ามั่งอะ
ฮึ ไม่ยอมตกใจคนเดียวว่างั้นเออ แล้วแม่อะ โดนยัง
แม่รู้ยังเนาะ
ยัง
อืมแน่ รู้นะ คิดอะไรอยู่อ่ะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวงานเนี่ย เขาแสดงเอง
เดี๋ยว ดูโฟคิงมากไปปะเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ค่อยๆนะ
ลบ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  น้อง แม่อยู่ในครัวใช่ปะ
ใช่ เต้นติ๊กต็อกอยู่ในครัว
อืม เอาแม่ ได้ติ๊กต็อกอยู่เหรอ
ใช่ มีอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีหนูเห็นแม่เต้นอ่ะเหนื่อยๆหนูก็เลย เอาน้ำมาให้
เออ ดีเลย กำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย ไหน เอามากระป๋องหนึ่งดิ เย็นปะ
เย็นสิแม่ เย็นเจี๊ยบเลย
ไปไปแอบดูแม่ตกใจกันเร็ว
กำลังคอแห้งพอดีเลย
<laughs> แม่อย่างเหวออะ
จริงเจ๊
ตกใจไหมแม่
เจ๊น้องเห็นสีหน้าแม่แล้วสงสัยงานจะเข้า
นั่นดิทรงเนี่ยชัด อยู่ทำไมอะน้อง
เออ แม่ไม่ enjoy ด้วยเหรอ
Enjoy เหรอ
เออ สงสัยแม่จะไม่ joy พวกเรา แม่ไม่ joy อ้าว ไปหมดแล้ว หนูไปด้วยนะ ไปหมดแล้วอ่ะ
จะไปไหน
แม่ หนูไม่ได้เป็นคนคิด แม่ หนูไม่ได้คิด
เป็นไงล่ะ อย่างงานนี้เราแสดงเอง
วิ่งกระเจิงเลย ทุกคนคะ ถ้าใครอยากวิ่งเหมือนชีต้า ก็ลองเอาไปแกล้งแม่กันดูได้นะคะ เผื่อจะได้ออกกำลังกายบ้าง บ๊ายบาย วิ่งไปถึงไหนแล้วน่ะ